บนล่างค่ะ เห็นไหมคะศูนย์เก้าฟันเจ็ดศูนย์เก้าฟันเจ็ดและแปดเจ็ดเป็นเลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์จงกล นี่จ้า ศูนย์เก้า ฟันเจ็ดศูนย์เก้าฟันเจ็ด ปังศูนย์เก้าขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกคนที่มา confirm มายืนยันให้ ขอบคุณนะคะ น่ารัก เราก็จะไปกันต่อ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะใครได้บ้าง สวัสดีห้าร้อยคนดูใครได้บ้างคะกรี๊ดปังมาก เห็นไหม หนูบอกแล้ว คือปังมากเห็นไหม ด้อมนี้ปังจริงไหมจอจี้ขอบคุณค่ะปังมากขอบคุณค่ะ โอ้ย แม่จ๋า สวัสดีแปดร้อยคนดูปังมากปังมาก ใครยังไม่ได้เข้าด้อมมาเลยจ้ะ ใครยังไม่ได้เข้าด้อมมาเลยมาเลยตรงนี้นะจ๊ะ ใครไม่ได้เข้าด้อมเก้าสิบเก้าบาทมาเลยจ้ะ ขันน้ำมนต์แปดเจ็ด ในด้อม ศูนย์เก้าฟันเจ็ดแม่ เอาอะไรมาไม่ปัง ชีเสิร์ฟค่ะชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟค่ะ ขอ เทียนให้หน่อย ต่อเพื่อนบ้านกำลังจะต่อ ใครได้ดีใจด้วยนะคะนี่กำลังจะเน้นรอลิงใครยังไม่ได้เข้าด้อมทักเลยใครยังไม่ได้เข้าด้อมทักเลยเก้าสิบเก้าบาทใครยังไม่ได้เข้าด้อมทักเลย ใครจะเอาอะไร ป้าลูก ได้ศูนย์เก้า หนู ศูนย์เก้าก็มา แปดเจ็ดก็มาบนล่างค่ะ บนล่างค่ะ เหนือใต้อีสานออกตกเก็บหมด รอลิงเน้นๆกำลังทำนะจ๊ะ รอลิงเน้นๆกำลังทำค่ะสวัสดีพันสองร้อยคนดูขอโทรศัพท์หน่อยอ่ะให้เอาโทรศัพท์
สุม่วงเหรอ
อ่า นั่นน่ะที่ที่โต๊ะมาก็ได้ที่วางที่โต๊ะ สวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนดูวันนี้นะคะใครได้ดีใจด้วยนะ ใครได้ ใครได้รทบดีใจด้วยนะคะมาทั้งเหนือและใต้เลยมาทั้งเหนือและใต้เลยใครยังไม่ได้เข้าด้อมเข้าด้อมได้เลยเก้าสิบเก้าบาทเอากระเป๋ามาด้วยหรือใครอยากได้กระเป๋าหนูให้ในไลฟ์นี้นะ ใครอยากได้กระเป๋าหนูให้กระเป๋าในไลฟ์นี้หนูปล่อยกระเป๋าก่อน ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะช่องนี้ช่องจริงช่องเดียวจ้ะ ใครอยากได้กระเป๋า แคปหน้าจอ แล้วไปแจ้งแอดมิน หนูให้กระเป๋า เก้าสิบเก้าบาทเอ้ยร้อยร้อยห้าร้อยห้าสิบแปดบาทพูดผิด กระเป๋าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทใครจะเอากระเป๋าแคปหน้าจอแล้วไปแจ้งแอดมินหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทได้กระเป๋าหนึ่งใบได้ปี่เสียได้แผ่นทองได้ธูป กระเป๋าปี่เสียแผ่นทองธูป หนึ่งร้อยห้าสิบ แปดบาทหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทใครรับแคปหน้าจอแล้วทักแจ้งแอดมิน เอ่อวันนี้นะรทบรทบมา แปดเจ็ด ศูนย์เก้า มาทั้ง บนและล่าง ใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมและอยากเข้าด้อมเก้าสิบเก้าบาททักเลย เก้าสิบเก้าบาททักเลย เก้าสิบเก้าบาททักเลยค่ะ ใครไม่ได้เข้าด้อมเก้าสิบเก้าบาททักเลย ตรงนี้ เก้าสิบเก้าบาททักเลย ตรงนี้จ้ะ นะจ๊ะ ปักตะกร้าเดี๋ยวตะกร้าเดี๋ยวรอขึ้นตอนเย็นค่ะ เก้าสิบเก้าบาทเป็นตลอดชีพจ้า ป้า ลงตะกร้าสร้อยให้หน่อย ฮะ
จ้า
ใครเข้าด้อมทักเลยนะใครได้คอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหมถ้ามีคนคอมเมนต์ให้จะลงลอลิงเน้นๆแต่ถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ให้จะปิดไลฟ์ไม่ลงลอลิงเน้นๆจะงอนคืนขนาดรอทบมาทั้งบนทั้งล่าง มาทั้งตัวฟันยังไม่มีใครมาเม้นให้หนูเลย เนี่ยหนูเห็นพี่หนูเห็นคนเนี้ยเม้นอยู่คนเดียว เม้นตั้งแต่เปิดไลฟ์เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเพิ่งเข้าด้อมได้หนึ่งวันได้จริงค่ะบุญแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ใครเดี๋ยวเราจะไปต่อที่นะเราไปต่อกันที่เน้น แม่จ๋าแม่ไปดูในด้อมก่อนนะว่าในด้อมหนูให้อะไรถ้าอยู่ในด้อมจริงๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยค่ะจะได้ไม่ต้องบอกว่าอุ้ยมโนให้ตอนไหน ให้ดูนะ นะจ๊ะ อ่ะ ใครยังไม่ได้เข้าด้อมทักได้เลยนะจริงๆในกลุ่มขอบคุณนะคะหนูจะไปต่อที่ลอลิงเน้นๆใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมเข้าได้เลยนะคะใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมทักตรงนี้นะจ๊ะใครยังไม่ได้เข้าด้อมมาตรงนี้นะเก้าสิบเก้าบาทอยู่ได้ตลอดชีพลูกค้าเก้าสิบเก้าบาทลูกค้าได้เข้าด้อมได้เครื่องรางหนึ่งชิ้นได้ธูปเครื่องรางเป็นจุ่มให้ไม่ได้เลือกนะใครที่จะเข้าด้อมทักได้เลยใครจะเข้าด้อมทักได้เลยนะจ๊ะใครจะเข้าด้อมทักได้เลยเก้าสิบเก้าบาททักค่ะเก้าสิบเก้าบาททักค่ะ อนุโมทนาบุญกับคนที่ร่วมบุญมาด้วยนะคะ ปังศูนย์เก้าขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกคนที่มา confirm มายืนยันให้ ขอบคุณนะคะ น่ารัก เราก็จะไปกันต่อ